พบกับผม Toze Channel นะครับกับรายการกินกับโต๊สตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Cold Stone Creamery ครับก็มากินไอศครีมนะครับเลือกไว้สักสองรสนะก็เป็นเฟรนช์วานิลานะครับกับสวีทครีมนะครับลองชิมดูนะไม่เคยกินเลยหาทานยากมากไม่ค่อยมีใครทำครับรสเฟรนช์วานิลากับรสสวีทครีมนะครับ อือหือ แถมมี topping rainbow sprinkle ด้วยนะครับ อือหือ อืม หวานหวานครับ วานิลาเลยใช่ แล้วสวีทครีม มีขาว วิปครีมออกนมนมหน่อยใช่ ผมกินรสวานิลาคู่กับรสนมนะครับ อยากสตตีมากๆ ทานคู่กันอื้อหือสองรส อื้อหือ แต่ผมชอบทานรสนมมากกว่าสวีทครีมครับ แต่จริงเฟรนช์วานิลาก็ไม่แย่ก็อร่อย ยังไงถ้าชอบก็ลองมาทานกันดูนะครับจริงๆมันมีรสชาติอีกเยอะแยะมากมายให้เลือกเยอะกว่านี้ นะครับแต่ว่าผมคงเลือกทานเป็นแบบเหมือนกับ sample ไปนะครับจะได้รู้ว่ารสชาติไหนรสชาติเป็นยังไงอะไรเงี้ย เฟรนช์วานิลารสชาติเป็นยังไงสวีทครีมรสชาติเป็นยังไงชิมให้มันเห็นความแตกต่างไปเลย อันนี้คือออกวานิลาเนี่ยออกรสนมเห็นไหมก็มีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงแล้วนะครับยังไงก็ลองมารับประทานกันได้ครับที่ร้าน Cold Stone Creamery ได้ทุกสาขาครับแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการกินกับโต๊สสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนขอทานให้หมดเลยแล้วกันนะแต่ว่าไม่ใช่ให้คุณผู้ชมดูนะขอทานคนเดียวเงียบๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ